เนบิวลาผ่ามิติอวกาศ ลูกเรือของยานอวกาศ Cosmic Voyager เตรียมพร้อมสำหรับภารกิจในการศึกษาเนบิวลาที่ไม่มีตัวตน ซึ่งเป็นปรากฏการณ์จักรวาลในกาแล็กซีแอนโดรเมดา ดร.เอลารา ดอสัน นักดาราศาสตร์ฟิสิกส์เต็มไปด้วยความคาดหวัง ขณะที่ยานอวกาศเข้าใกล้เนบิวลา เซ็นเซอร์บนเรือก็เริ่มมีพฤติกรรมผิดปกติ ลูกเรือใกล้จะถึงเป้าหมายแล้ว เนบิวลาไม่มีตัวตนเผยให้เห็นธรรมชาติที่แท้จริงของมัน เป็นประตูหมุนวนไปยังอีกมิติหนึ่ง ที่ซึ่งกาแล็กซีเกิดและตาย ลูกเรือตกตะลึงกับปรากฏการณ์จักรวาล ดร.ดอสันตระหนักถึงความสำคัญของการค้นพบของพวกเขา พวกเขาได้พบสถานรับเลี้ยงเด็กในจักรวาล ได้เห็นการสร้างและการทำลายเทฟากฟ้าในระดับที่ไม่อาจจินตนาการได้ ลูกเรือเฝ้าดูดาวดวงใหม่ลุกไหม้ และดวงเก่าพังทลายลงสู่หลุมดำภายในขอบเขตเนบิวลาที่ส่องแสงแวววาว พวกเขาหลงใหลในความงดงามและพลังของปรากฏการณ์นี้ เมื่อภารกิจของพวกเขาเปลี่ยนไป ตอนนี้ลูกเรือจึงให้คำมั่นว่าจะปกป้องเนบิวลาที่ไม่มีตัวตนจากการถูกเอารัดเอาเปรียบหรือทำอันตราย โดยตระหนักถึงความสำคัญของเนบิวลาที่มีต่อจักรวาล ลูกเรือใช้เครื่องมือขั้นสูงในการรวบรวมข้อมูลและศึกษาเนบิวลาอย่างละเอียด โดยหวังว่าจะไขความลับของมัน ดร.ดอสันสะท้อนถึงความลึกลับของจักรวาลที่พวกเขาได้พบเจอ และสงสัยเกี่ยวกับสิ่งมหัศจรรย์อื่น ๆ อีกนับไม่ถ้วนที่รอการค้นพบในจักรวาล ขณะที่พวกเขาดำเนินภารกิจต่อไป ลูกเรือต้องเผชิญกับความท้าทายและอุปสรรคที่ไม่คาดคิด ซึ่งทดสอบความตั้งใจของพวกเขาในการปกป้องเนบิวลาที่ไม่มีตัวตน เรื่องราวจบลงด้วยการที่ Cosmic Voyager ออกจากเนบิวลา ทิ้งมรดกที่ยั่งยืนและความรู้สึกประหลาดใจเกี่ยวกับความไพศาลอันไม่มีที่สิ้นสุดของจักรวาล